สวัสดีจ้า พบกันกับรายการวันศุกร์นะคะ ทุกๆวันศุกร์เวลาสองทุ่มตรงค่ะ นะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของเด็กฝาแฝดคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งดังมากๆเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ หรือปีคศหนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นเรื่องราวที่ชื่อว่ากอดช่วยชีวิตค่ะ หลายคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้นะคะแต่นาคิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ตอนที่นาได้ยินเนี่ย นากำลังเรียนรู้เรื่องราวของ twelve Senses แล้วก็มาได้อ่านเจอเรื่องของคู่แฝดคู่เนี้ย แล้วนาพบว่ามันมีพลังงานบางอย่างนะ ที่มีความหมายต่อการใช้ชีวิตด้วยกัน วันนี้พอนึกถึงเรื่องราวของความสุข นะก็เลยจำได้ว่ามีเด็กคู่เนี้ยที่เขาเคยให้ความรู้สึกที่ดีกับนาแล้วก็มีความหมายมาก ก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ก็วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยค่ะ ฝาแฝดคู่หนึ่งนะคะ ที่ชื่อไคลี่ แล้วก็บริเอล แจ็กสันเนี่ย ก็คลอดก่อนกำหนดค่ะ คลอดก่อนนานเลยนะคะ ถึงคลอดก่อนตั้ง สิบสอง สัปดาห์ ก็แสดงว่าท้องได้ประมาณแค่หก หกเดือนกว่าๆนิดหน่อยนะคะ พอตอนที่คลอดออกมาเนี่ย ทั้งคู่ก็มีน้ำหนักแค่ สอง ปอนด์นิดๆ ก็คือประมาณ หนึ่ง กิโลค่ะ ตัวเล็กมาก เล็กแล้วก็ตัว บริเอล เนี่ย เขาก็มีปัญหาเรื่องของความอัตราการเต้นของหัวใจ และรวมถึงระดับออกซิเจนในเลือด หมอก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดไหม เขาก็ต้องเอ่อเหมือนกับทั้งคู่เนี่ยก็ต้องไปอยู่ในตู้อบ ในตอนนั้นเนี่ยในระดับมาตรฐานของที่อเมริกาเนี่ยตู้อบของเด็กก็จะแม้ว่าเป็นฝาแฝดเนี่ยเขาก็ต้องแยกตู้กันเพื่อป้องกันการติดเชื้อในกันและกันเนาะ ทั้งสองคนก็ซึ่งตอนนั้นเขาอยู่ในเมืองของแมสซาชูเซตส์เนี่ย ประเทศอเมริกานะคะ ตอนนั้นเนี่ยอเมริกาก็มีความเชื่อว่าการที่ให้เด็กอยู่ในตู้อบแล้วก็ sterilize เยอะอย่าให้โดนใครเพื่อป้องกันการติดเชื้อเนี่ยเขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่ที่ดีแล้วก็ถูกต้องมีความหมายมาก แต่เรื่องราวของไคลี่แล้วก็บริเอลเนี่ยก็เลยทำให้การกลับมาทบทวนระบบมาตรฐานของการที่เด็กคลอดก่อนกำหนดหรือเด็กที่มีอาการเจ็บป่วยเนี่ยและต้องอยู่ในตู้อบเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณาใหม่ว่ามันอาจจะมีเหตุและปัจจัยอย่างอื่นที่ช่วยสนับสนุนในการที่ทำให้เขาแข็งแรงเนาะเรื่องก็มีอยู่ว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยเขาก็อยู่ในตู้อบจนกระทั่งประมาณเดือนพฤศจิกาวันที่สิบพฤศจิกานะคะผลปรากฏว่าอ่าตอนนั้นน่ะไคลี่น่ะอยู่ในภาวะที่โอเคแต่ในขณะที่ บี เอล เนี่ยกลายเป็นว่าอัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยสูงมากแล้วระดับออกซิเจนก็ต่ำมากจนกระทั่งเขาเขาคิดว่าเนี่ยคือแบบวิกฤตแล้วแล้วก็อาจจะไม่รอดเนาะในตอนนั้นเนี่ยก็มีพยาบาลอยู่คนหนึ่งนะคะก็คือเขาชื่อเกลเกลคาสพาเรียนพยาบาลคนนี้ก็มีความเชื่อเรื่องของสัมผัสเรื่องของการเหมือนกับเขาก็ศึกษาเรียนรู้ในการปฐมพยาบาลหรือการให้การพยาบาลของทางฝั่งยุโรปเนาะซึ่งการทำแบบนั้นน่ะสมัยตอนนั้นที่อเมริกาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ปรากฏว่าพยาบาลเกลแกก็เลยขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ว่าขอให้เอาให้เอาไคลี่เนี่ยอ๋อไม่ใช่เสให้เอาบีเอลเนี่ยเข้าไปในตู้อบของไคลี่แล้วพอพ่อแม่ขออนุญาตเกลเขาก็ค่อยๆอุ้มบีเอลเนี่ยเข้าไปนอนอยู่ใกล้ๆไคลี่แล้วก็ปรากฏว่าพอเข้าไปอยู่ในตู้อบเนี่ยบีเอลก็ค่อยๆขยับแล้วก็ไคลี่ก็ขยับเข้ามาให้บีเอลซุกตัวเนาะแล้วพอสักพักหนึ่งไคลี่ก็เอามือขึ้นมาโอบน้องอะค่ะเหมือนในรูปที่ดังมากๆรูปเนี้ยค่ะปรากฏว่าพอในขณะที่โอบไปได้ไม่นานเลยนะคะสักพักหนึ่งเนี่ยก็ปรากฏว่าระดับออกซิเจนก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วอัตราการเต้นของหัวใจก็ค่อยๆลงแล้วก็เสถียรแล้วผลปรากฏว่าบีเอลก็ค่อยๆแข็งแรงขึ้นหลังจากที่ให้เขาอยู่ตู้อบด้วยกันนานๆจนกระทั่งเด็กคู่นี้ก็รอดทั้งคู่แล้วก็เติบโตมาอย่างดีทั้งคู่เนาะ ตอนนั้นรูปเนี้ยก็ดังมาก แล้วก็กลายเป็นรูปที่ชื่อว่า Rescuing Hug ก็คือกอดที่ช่วยชีวิต พ่อแม่ของทั้งคู่เนี่ย ครอบครัวแจ็คสันเนี่ยก็จะเล่าถึงลูกทั้งสองว่า ขนาดแบบเขากลายเป็นคนที่ติดที่จะนอนซุกตัวในกันและกันเนาะ ขนาดว่า ห้าหก ขวบแล้วเขาก็ยังนอนอยู่ด้วยกันนอนเตียงเดียวกัน แล้วก็พยายามซุกตัวด้วยกัน จนเนี่ยค่ะ เนี่ยรูปที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือรูปที่เขาอายุประมาณ สิบเจ็ด และรูปถัดไปก็คืออายุประมาณ ยี่สิบสี่ เนาะ ก็ตอนนี้เขาก็อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แล้วก็เขาก็มักจะเล่าว่าเวลาที่คนหนึ่งคิดอะไรอีกคนหนึ่งก็จะรู้สึกคิดเหมือนกัน หรือว่าแม้กระทั่งใช้ชีวิตเนี่ย บางทีในขณะที่คนหนึ่งกำลังคิดอยากที่จะฮัมเพลงขึ้นมา อีกคนหนึ่งก็จะฮัมเพลงนั้นขึ้นมาทันที ก็น่าเชื่อจริงๆนะคะว่ามนุษย์เนี่ยมีบางอย่างที่เชื่อมโยงถึงกัน เราไม่ได้เป็นเพียงคนที่แต่ละคนแต่ละคน แต่ว่าในระหว่างมนุษย์เนี่ยมีลิงเกจ มีพลังงานที่เชื่อมโยงถึงกันมากๆ ดังนั้นย้อนกลับไปถึงตอนที่พยาบาลที่ชื่อเกลเนี่ยที่เอาเด็กทั้งสองคนมาไว้ในตู้อบเดียวกันเนี่ย ผลปรากฏว่าในการทำสิ่งนั้นแล้วก็กลายเป็นเด็กทั้งสองคนแข็งแรงขึ้น ก็เกิดการทบทวนนะว่ามีอะไรบ้างที่แบบว่าน่าจะเป็นผลที่ดีต่อตัวเด็ก แล้วเขาก็เปลี่ยน ซึ่งตรงนี้นะนะพบว่าในในความเป็นยุโรปเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมและก็รากเหง้าที่ที่ลึกซึ้งมากกว่าเนอะในขณะที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่เอ่อเกิดใหม่ทีหลัง แล้วก็เป็นเกิดจากการที่คนมารวมรวมตัวกัน วัฒนธรรมเขาก็จะไม่ลึกซึ้งเหมือนทางยุโรป เพราะฉะนั้นใน twelve Senses เนี่ยก็จะเป็นองค์ความรู้อีกอันหนึ่งเนาะที่ที่มาจากทางยุโรปมาจากสไตเนอร์สไตเนอร์ก็จะพูดถึงในการเกิดมาของมนุษย์ว่าการรับรู้สิ่งแรกของมนุษย์ที่มีความหมายมาก แล้วก็สร้างความอบอุ่นสร้างความไว้วางใจในชีวิตก็คือสัมผัส เพราะฉะนั้นในเด็กที่ตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือว่าเพิ่งเกิดมาใหม่ๆเนี่ยการที่เด็กได้สัมผัสที่ดีได้รับรู้ถึงพลังชีวิตที่มั่นคงจากคนที่เลี้ยงดูเขาเนี่ยก็จะทำให้เขามีความวางใจต่อโลกใบนี้ซึ่งตรงนี้นะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีความหมายมากๆในการที่จะสร้างรากฐานกับชีวิตในเด็กเนาะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องกอดเนี่ย นาก็คิดว่าแม้กระทั่งพวกเราที่โตๆกันแล้วเนี่ย ความจริงการกอดก็มีความหมายมากๆเลยนะ เวลาที่มีใครคนหนึ่งทุกข์ หรือว่าเวลาที่มีใครไม่สบายใจ หรือ เอ่อ เวลาที่คนทะเลาะกันเนี่ย เราเขาอารมณ์ลบๆเหล่านี้ก็จะหายได้ง่ายมากขึ้นด้วยการกอด หลายครั้งในอดีตที่พวกเรารู้สึกว่าการกอดเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเคอะเขิน แบบแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่เห็นจำเป็น แต่เมื่อประสบการณ์ของการทำงานของนาในด้านการเยียวยามาเนี่ย นาพบว่าการกอดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่คนทะเลาะกันเนี่ย แล้วมีคนหนึ่งเข้ามากอดเนี่ย อีกคนหนึ่งถึงแม้ว่าจะยังโกรธอยู่เนี่ย ลอง ลองวางทุกอย่างแล้วก็ลอง ลองโอบกอดเขา ลองตอบรับการกอดของเขา แล้วก็อยู่กับพลังงานของเราสองคนเนี่ย เราก็จะพบว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่เยียวยา แล้วก็ประสานเราทั้งสองคนกลับมาได้ โดยที่ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าใครถูกใครผิด มันใน ในการกอดเนี่ย มันมีความหมายมาก ครั้งหน้าเนี่ยนะคะ นาก็อยากที่จะนำบทภาวนาที่ใช้ในการกอดเนี่ย เพื่อมาให้พวกเราได้ทดลองที่จะทำกัน เราอาจจะพบถึงความมหัศจรรย์ว่าเราสามารถดำรงอยู่ในความสุขภายใต้การกอดเนี่ยแหละ แล้วก็จะพบกับความหมายที่ลึกซึ้งมากผ่านการกอด นะคะ ก็ วันนี้เรื่องราวของ ไคลี่แล้วก็บีเอลเนี่ย ก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงการกอด ลองนะคะ ความสุขเล็กๆของเราเกิดขึ้นได้โดยที่ ลองเดินไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วลองกอดเขา เราคิดว่าเราไปให้พลังงานกับเขา แต่ไม่จริงหรอกค่ะ เขากำลังให้พลังงานกลับคืนมากับเรา ก็ขอให้มีความสุขเล็กๆ ผ่านการกอดคนที่เรารักนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะ กับบทภาวนาของการกอดด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิพื้นที่ปัญลักษณ์นะคะ